สวัสดีครับ ผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการครับ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมขวดตัวนี้ถึงไม่สามารถขายได้นะครับสำหรับขวดตัวนี้นะครับหลายคนนะครับจะมีความเข้าใจผิดว่าเป็นตระกูลของเปล่านะครับซึ่งวิธีการดูของเปล่ากับดูของเบอร์หนึ่งที่เป็น PET นะครับดูง่ายนิดเดียวครับผมอยากให้พวกเรานะครับลองสังเกตบริเวณใต้บรรจุภัณฑ์ก่อนนะครับผมถ้าเป็นพลาสติกสีๆนะครับแล้วเขียนว่าเบอร์สองสามารถขายได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เป็นพลาสติกนะครับที่เขียนว่า PET เบอร์หนึ่งนะครับและเป็นยิ่งเป็นสีแบบนี้นะครับจะไม่สามารถขายได้เด็ดขาดนะครับผมเพราะโดยปกติแล้วนะครับเพชรที่สามารถขายได้นะครับก็จะคือเป็นเพชรเบอร์หนึ่งที่เป็นขวดใสเท่านั้นนะครับผมและสำหรับร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับและพิเศษที่สุดสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ